อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทำเมนูอะโวคาโดกุ้งกัน ไปซื้อกุ้งก่อนนะคะ ก็จะมาซื้อวัตถุดิบกันนะคะ ที่ตลาดใหม่ทุ่งครุก็คือจะมาซื้อพวกกุ้งพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ เอาไว้เก็บไว้ทำวันอื่นด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ร้านประจำที่อิงชอบมาซื้อกุ้งนะคะ ก็คือร้านนี้เลยก็คืออยู่ท้ายตลาดเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าประทับใจไม่รู้เหมือนกันนะว่าร้านอื่นเป็นยังไง แต่ว่าเหมือนกุ้งร้านเนี่ยเขาสดมากทุกคนแล้ว อิงจะเลือกเปลือกที่ค่อนข้างแข็งเนื้อเนี่ยมันจะเด้งมากทุกคนนะคะ แล้วก็เนี่ยก็คือเทคนิคการเลือกกุ้งของอิง ไม่รู้ว่าใครเลือกยังไง แต่ว่าลองเอาไปใช้ตามกันดูก็ได้ แล้วก็ที่ร้านนะคะ ก็จะมีของอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นพวกปลาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซื้อกลับบ้านมาเช่นเดียวกันจ้า แล้วก็ข้าวโพดร้านนี้ก็เป็นร้านโปรดเหมือนกันนะคะ ก็คืออยู่หน้าตลาดเลย ตลาด61นะคะ ทุกคน เขาจะมีมะพร้าวฝอยแบบนี้ด้วยอร่อยมาก กินเป็นขนม แล้วก็แอบซื้อไก่นิดนึงค่ะ กลับบ้านกัน วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกุ้งที่แกะล้างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขนมปัง ขนมปังนี่ก็คือจะใช้อะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นอะโวคาโดค่ะทุกคน ไม่มีก็คือไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะเมนูเป็นกัวคาโมเล่ไม่ได้ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีมะนาวแบบนี้นะคะ ก็ตามใจชอบเลยว่าอยากได้เปรี้ยวมากแค่ไหน แล้วก็นำอะโวคาโดนะคะ ลงไปบดเลยอะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าโอ๊ยทำไมแคะเร็วขนาดนี้ อ๋อ อิงปรับ speed วิดีโอค่ะ <laughs> จริงๆอะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์มาก คือเป็นไขมันดีช่วยหลายเรื่องมากเลยค่ะ ทุกคนก็คือต้องไปเปิดอ่านนะ เพราะมันเยอะมากจริงๆ พอบดแล้วนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเลมอนก็ได้นะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับสูตรของแบบต่างประเทศมากยิ่งขึ้น คลุกๆนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยก่อนหน้านี้ระหว่างที่เราทำเนี่ยก็คือนำกุ้งไปทำให้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แอบจะเห็นว่าจะมีไก่ด้วยก็คืออิงเอาไปกินที่ออฟฟิศนั่นเองนะคะ ในมื้อเที่ยง ต่อมาขนมปังนะคะ จะเอาไปจี่บนกระทะก็ได้ หรือว่าจะเอาไปอบก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามีความร้อนเข้าสู่ขนมปังนะคะ จากนั้นก็คือโปะอะโวคาโดที่เราผสมเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็แปะๆทุกอย่างลงไป จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างอิ่มนะคะ ทุกคนก็อาจจะทานเป็นมื้อเช้าที่เรารีบมากๆอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็สามารถทำได้เพราะว่าจริงๆใช้เวลาทำเนี่ยไม่นานเลยนะคะ ทุกคนแป๊บเดียวมากๆ หรือบางทีเนี่ยใครอาจจะบดอะโวคาโดทิ้งไว้แล้วก็เติมน้ำมะนาวหรือว่าเลมอนอย่างเงี้ยแล้วก็คลุกๆๆก็ใส่ได้เลยหรือว่าหั่นมะเขือเทศลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่อย่างอันนี้เนี่ยก็คือมะเขือเทศอิงเหลือน้อยมาก ก็เลยเน้นการแบบจัดวางลงไปบนขนมปังนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยเสร็จแล้วง่ายไหม แล้วก็อันนี้อิงแอบโรยผงออริกาโนไปนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรส ถ้าใครไม่มีก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะ เทเด ออกมาถ่ายข้างนอกนะคะ กับแสงแดด เดี๋ยวจะไปกินโชว์กันค่ะทุกคน ว้าว เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมากินโชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ ได้เวลากินแล้วทุกคนนี่นะคะ ได้เวลาเจี๊ยะ นี่ไปลองทำตามกันดูนะคะ ทุกคนคือมันทำง่ายมากจริงๆนะ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็อิ่มด้วย นะคะ พอเรากินกับกุ้งแล้ว อะโวคาโดที่มันเปรี้ยวๆมันก็คือดี ก็คือเลิศมากค่ะ นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย